สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววันคือเก่าเด้อพี่น้องสบายดีตอนเช้าเนาะ มื้อนี้ก็
สบายดี
ลาดำนาอีกแล้วจ้าทุกคน <laughs> ดำสองเท่าอีกแล้วอีพ่อกับอีแม่เนาะ สวรรค์มา เฮ็ดเวียก อยู่บ้านอยู่ในงานศพเขาเจ้าเนาะ งานศพย่าเบาเจนะพี่น้องเพิ่นเสียเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นางก็เข้ามากับป้าแหล่ มื้อนี้ก็เข้ามากับป้าแหล่แต่ว่าป้าแหล่แวะเฮือนงานเพิ่นก่อนเนาะสวรรค์แหละเอาข้าวลงมาส่งให้เอื้อย นี่ ข้าวกับแมงจีนายเอื้อยคั่วแมงจีนาย เอามาส่งให้ จักหน่อยจังสิขึ้นเมื่อเดี๋ยวถ้าไปพร้อมกันกับเอื้อยลอยนำเนาะ และเพิ่นเพิ่นซื้อขนมมาใหม่พี่น้องจ้านี่ มาโฆษณาขายให้กันได้สองพี่น้องนี่นะเวลามีอะไรใหม่ๆมาเราก็จะซิมก่อนหมู่ ว่ามันแซ่บหรือบ่เนาะขนมปังน่ะอุ้ยหลายแฮงนี่
อ่าแค่ขนาดสิเราหา
เดี๋ยวเฮาสิซิมว่าแซ่บบ่ เนาะ
แซงนะลูกกำลังหอนอย่างกิ้ว
แบบเอิ้นหาสบายดีอีกฮอบซองด้วยจ้า นี่ อันนี้มันเป็นเนยบ่
แม่น
เอามาเสียนะ
ขนมปังเนยน้ำตาลสอดไส้สับปะรดว่าซั่นเอ้ย
ซื้อเลย
สบายดีพี่น้องซื้ออยู่ไสเนี่ย
เงินไอ้นาง
ฮะ
เงินไอ้นาง
เดี๋ยวมาลองซิมเร็ว
ไปเอามือเสาเลยอย่ามันเบิด
อ๋อลงมาเมื่อเช้าเนี่ย
แม่น ของเฮามาซื้อเครื่องว่ามาวิทย์นะพอดีรถเขาจะมา เอ้ยนางบอกว่ามันมาแล้ว
อันนี้ไส้สับปะรดอ่าได้ มันก็แซ่บอยู่นะเห็นบ่แซ่บ แซ่บไหม
เมาเมาเมา
อันนี้นะ ค้าขนมไหน
เมาเมาเมา
ค้าขนมปัง
จะบ่ขายหมูเจ้าสิเด้อ
ขนมทุกอย่างอะ
มูลค่าหลายนะ
สบายดีพี่น้อง
ไปขายหมู
หลายร้อยเต๋อหนึ่งไม่เป็นพัน
เฮ้ยคือบ่เห็น
หลายร้อยเติบอยู่
หลายร้อยอยู่เขาบ่ฮอดพันอะ
ประมาณ500มั้ง หอดบ่
อืม
ประมาณนี้แหละ
แม่นแม่น 500
ประมาณ 500
เอาค่ะ
อืม
แต่มันไว้ดุนบ่ได้เนาะ
นั่น
แอน
แซ่บอยู่แต่ว่ามัน
ขนมปังมันไว้นุ่ม
มื้อน่ะเฮาเอามาซ้ำนี่แล้ว
เบิด
ขายสองมื้อเบิด
เยี่ยม
บ่แม่นขายได้กิน
บ่ช่วงเขาอันนั้นเด้ เขาดำนาน่ะ
หิวเข่าว
มัน
บ่ดวงนั่นโอ้เราโคตร
แบบ
อิหยัง
มักเลย
ซื้อแบบยามมื้อเช้าตื่นมาแล้วก็กินไปเลยเดี๋ยวเนาะ
อันนี้น่ะ
อืม
นั่นเนย
เรียกมาสิ
หอจะ
มาสิใช้เงินโตนะ
โหจิ โหจิ
อะไรเว้า
เมื่อวานนี้
เว้าคือเฮาบ่มีเงิน
เงิน
เพิ่
เลย
บาทนะ
นบอกว่าเมียเอาบักแขกหายได้กลับมาวันมาซื้อน้ำขวดตลกเลยเลย
นี่ได้เหลืออีกได้
โอ
เหลืออยู่
้
20 บาท
เมียให้ 45 บาทเหลือ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
นี่
เมียจ้างเมื่อวานนี้
มันสิจุบจะบ่นะจุ
<laughs>
บ
จุ๊บโอ้ยอันละ70 บาทบ่
เขาอยากหัวเลย
อันละ 5 บาท
คมหอบ
น่า
น่ะ
เฮ้ยคมหอบอัน เมื่อวานมื้อซืนนี่ซุมเพิ่นอันไทยรูปอันติดเมีย2022
เออเนาะ
พี่น้องไม่ได้เห็นบ่ปีที่แล้วในตัวซุปเปอร์ไทยรถไทยแล้วก็อองกัน อู้โคตรฮาเลยแสง
ปีนี้เงียบสงบค่ะ ใส่ยังไงนะ
ใส่เผือก
ใส่เผือกเอ้า
เผือก
บอสิเลือกเอง
อยาก เอ้า
<laughs> มันมีมันม่วงเด้นะตัวนั้นน่ะเด้แดงๆน่ะ
เสื้อดำนะแซ่บฮะที่ดำ มันหมด มันคิ้วขาวยังไปปะ
ขึ้นมาแบบ
สวยเลย
กลับปะยังไม่ได้มูดูมันจะไปมา
อันละ5 บาทเดี๋ยวเลือกก่อน
เอาเลย กินแล้วแค่ได้แบบนี้
แม่น
ต้องซื้อน้ำ
นะหาโลก
แสงหล่อ
<laughs> เอาเนี่ยมัน
มันเลยขายผูกกับส้มพ่อกินแล้วมันแค่คันเสือพามากินอยู่เฮือนหรืออย่ากินอยู่นี่เนาะ
ยัง
กินแล้วมันแข็งวะ
นี่เนยใส่สับปะรด
อันนี้นะเนยน้ำตาล เมาดีกว่าวะ
เอาแบบ
มีเงินจะ10 บาทเมาดีกว่า
เมา10 บาทเลยจะไปกินเบอร์เอ้ย
โอ้ยเอาเชิดมันสวยเลย
อ้าวเว้ยเอาใจ
ปั่นกันก็ล้างด้วย
อิ่ม
ฝันกันก็นาน
เอาแม่อันนี้ เดี๋ยวสิเอาอย่าง
ออกจาก
เอา
แม่นะเอาทื่อออกไปให้เราจะเทื่อ
แล้วก็เอาแม่
เอาใส่เผือก
พอมีเงิน
พอมีเงิน20 บาท
เอาอันละ5 บาทนี่แล้ว
ก็อันหาเว้นมัน
หาเบิด
เอาทำไม ใส่กระเพาะได้แล้วนะ
เอออะไรก็
กินแล้วระวังดี
ข้าวน้ำหมักหนาเนยน่ะแซ่บ
มันมาจุด
มีจักแบบเนี่ยวะแซม
สองสามอย่างนี่แหละ
กับบริลายแบบก็
เออ สองสามอย่างมีบักนัดมีเผือกมีถั่ว ถั่วบ่มี
อุ้ยคนนี้ตัวแซ่บเหรอ เมียวนี่ อ๋อมักนัด
เอารถ พอ เอาไว้ ไว้เราขาย
เอ้าสิเมาถึงก็ดี
มาเถอะแสงพันมา
อันนี้ก็ได้
ลูกสาวก็
ลูกสาวเพิ่นกับพ่อลูกสาว
นี่เมียหายมา
มื้อนี้ให้จักบาทมื้อนี้ให้20 บาทบ่
บ่นี่เรือ
ให้ก็คือจนเบิดนะพวกนี้
ให้เท่าไรเบิดเท่านั้นค่ะอันนี้อ้ายเขาว่าคนใส่เงินเป็น
เมื่อวานได้ 25 บาท
พี่น้องเอ้ยมีแต่เครื่องดำนาบอกแบบสิแล้วปลาสวรรค์แล้ว
บริดามัน
บ่แป๊บแล้วเลยเด้บ่มีน้ำดำ
เบิดน้ำบ่
แม่นบ่
เมื่อเขาไปช่วยกันขึ้นอยู่
เออ
นั่น
แล้วเรือหายเดียวหรือสองหายเดียวหรือสองหาย
แน
โอ้ยเราเบิดน้ำแล้วโอ้ยเรากระจูบขึ้นมาตัวแถวน่ะแถวนาลองน้ำห้องบ่น้ำมาหลายแฮง
่
จูบขึ้นมาบ่
ฮอดบ่
รักแล้ว
จะพายเลย
ยันได้เถอะ
เราสิพักอยู่ว่ากะพังเบิ่งเนาะพี่น้องโอ้
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
แต่ว่าเฮายังหลายคือเก่า
ไปฝากอีแม่
หลายพอบ่ได้ดาวอีพอเธอมีแต่ไปก็ไป <laughs> มื้อนี้ก็ไปซองผู้ใดพี่น้องมีงานศพสองงานในบ้านนี่เนาะสวยๆขึ้นแต่ดำหน้าอีพอก็ลงไป
ส่งสการอยู่พุ่น
แม่นสวรรค์ก็มาผีเลยแต่อีแม่ แต่ก็เมื่อท่านอยู่ดอก เพราะว่าเขาน่าเสียลงมาอยู่มั้งเนาะบ่ายโมง2 โมง
เขาให้เอาผู้นี้ลงก่อน
บ่ายโมงของชั่วโมงกับได้เมื่อ
แม่นอยู่
บ่แม่นเที่ยงบ่อันนี้นะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด็ก
ผู้ตายนำลังนะเขาสิเอาลงก่อน
อ๋อ
กูตายก่อนสิไป
เดี๋ยวไปเฮือนเขาก่อนเจอมาหอดพี่น้องจ้า ไปแหละมาก่อนสวรรค์แต่เช้าเลย แต่ว่าหน้าที่เฮาคือยามมื้อ
เธอนอนตื่นสาย
โอ้ยข้อยก็เฮ็ดเวียกแล้วก็มาส่งข้าวให้เอื้อย แล้วก็พอดีถามมาพร้อมกันกับเอื้อยร้อยเลย
ข้อยบ่เห็นเจ้า
เจ้ากายมาเฮาเห็นอยู่เฮาอยู่อัน
ข้อยเลี้ยวหา
เครื่อง
หากได้ยินอยู่ตอนข้อยขึ้นมาแต่ตรงเสียงอันเครื่องปั่นดังเออ
แช่เครื่องไว้3 มื้อแล้วป้าเอ้ยสิบ่ให้ปั่นเดี๋ยวอยู่แช่เฮาขึ้นมาแต่ลำนาแล้วเฮาแก่ไว้เมื่อวานนี้ก็มาเลย คนกำลังมาหลายพอสมควรอยู่นะ พอมันเป็นมือเอาลงเร็วเนาะก็สิหลายแน่แหละพี่น้อง
ลูกหัวเปียก ลูกข้างในอยู่แต่บ่ได้อยู่ข้างนอก
อ๋อมีคนสิมาบ่เนี่ย
เอาเลยเด้อบาทนี่เด้อ
ไม่ใช่ว่ามีตัวจะกิน
เกิดได้ใหญ่มาเป็นมือกล้องให้สาวันบ่ทันได้เป็นจักเทื่อ
เขาก็สิเป็น
กำลังสีเป็น
เฮาสิซอยสิ
ก็เฮ็ดอันนั้นได้เฮ็ดก่อน
ถ้ามือกล้องนั่งคักคือหยังนี่ตัว
เราอิงพาเฮ็ดเพ
อันนั้นแล้วแบบจุ่มเอาเลยจุ่มจุ่มมาคั่นมะนาวเลย
ซอยสีสิเฮ็ดเพน
ใหญ่นะแซ่บ
แย่บางๆมา
อันกาออเด้อ
โอ้ค่ะเจ็ดผ้าพอบ่ร้อยแบบนี้เลยเนาะ
อย่าเฮ็ดมันย่อย
เขาเสียไปล้วนแล้วมาคั่นมะนาวเลยเนาะ
นะเขาให้ซอยใส่เพนจะคั่นมักนาว มีแต่ผู้สาวเด้อพี่น้องนั่งซอยศีลอยู่นี่
ผ้าไข่ในบ้าน
เบิ่งแน่นะซ้อมเสียให้เบิ่งผู้สาว มีแต่ผู้งามๆแต่สาวนาหัวคำนะ โถอุลุอุลุอุดอยู่ มีแต่ผู้งามๆ
เสียงงามแบบ
โอ้ยเบิ่งงามน้ำสาวนาหัวคำนี่แหละไผสิไปท่ออันดับหนึ่งของโลกก็คือสาวแหล่นี่ละ กำลังสิดัง
ดีๆก็มีคนมาแซวแล้ว
เขาเจ้าบ่ได้เห็นดอกพี่น้องก็เว้าซื่อๆเกิดมากกับเจแหล่ก็บ่เคยไปตีไปเตอดอก เจแหล่ก็มีแต่กินแล้วก็นอนนี่แหละ เจ้าคือบ่เอิ้นข่อยนะว่าองค์กสุด
มันเป็นอันนี้เนาะมีดเฮา เห็ดแต่เข้าเลย
บ่ฮุดไปลงลุ่มเลย เป็นมีเกียงนี่นะสิไปซอย
เลี้ยวไปก็นึกว่ายายวอนพายธงแล้วนะ
เกียงนะเปล่าแล้วใช้บาทนี่นะ
อยู่เตียงพุ่นเด้
เอาไว้แกน
มานะโอ้ยพี่น้องไปลูกกระเทีย
ลูกสาวลอยเสียพี่น้อง
ได้เลยเอิ้นแม่ฮุบมาในบ้านไหมล่ะมีดมานั่งเด้อแซน
จ้า
ย่านมาแล้วมันไปทางใหม่นะมันมานะ
จะข้างหาเลย
นางยังเกาะบ่เห็นนะ เธอห้ามยางพานนะ
ตอนไม่ได้ผ่านนะ สินั่ง
อันนี้ก็สาวดังนะหัวค่ำเลยพี่น้อง ผัวบ่มี
ผัวยังถูก
ไอ้ย่านมา เห็นมันอยู่ไหม
เนาะบ้านหัวค่ำมีแต่ผัวถูกบ่มี
ผัวบ่มี
เอาบ่สิหาให้
บ่
เอา
ได้มันจังมันยากทาง
โอ้ยมันไปคู่มือคู่มือ
มานี่บ่จัก เอามาเอาคืนแม่กับปากนี่
มาหา
เด็ดกับว่ามันย่านมา
ไม่ดูมีตูดเขา
ตู
โอ้ยเขียง
ไปพี่
ลูกของไหนตัวนี้
โอ้ยเจ้าก็ไปต่อทางพูน
มาเรีย
แค่บ่นั่งบ่ได้หลาย
ไปต่อทางนั้น
สั่งตู้ มันเกียงลงเหรอเด้
เอมมี่
เอ็ม กินก่อนเด็กกินเอา นี่จะได้เนาะสิเขา ลองหมด ซอยดาดบ่
แม่นซอยดา เตรียมเพลพี่น้องจ้า
มีอันนี้บ่ได้เฮิง นั่งอยู่นั่นนี่นะไพ่แน่แล้วดำหน้า
บ่มี
แล้วและนางวันมาทงมา
กินจับธงให้แน่
ห่วยหินนี่มันห่างได้กันแน่บ่
อย่าฝึก
บ่เห็นเขาเลย
เอาแต่หยอดมันเนาะ เอาแต่หยอดมันเนาะใบเดิมเลย พากันลงมาเก็บผักอยู่เฮือนอีเมเฒ่าพี่น้อง เพราะว่าอยู่ผู้บ่มีผักกินกับลาบ แต่ว่าไปนี่คือสิได้ล้างลายน้ำแห้งเพราะว่ามันแคมทางขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นแดงคึกสึกอยู่ นี่แหละ ผักบ้านเฮานะบางอย่างก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกเนาะสำบายอยู่ คันยามมันอึดก็ซื้ออยู่เด้ ตัวใดเอาบ่ถึงก็สิปะ
นั่นน่ะนะ
พูดทางผู้ไล่หลายให้บ้างพี่ เอาแนวใส่มากับกระสอบนะจ๊ะ
กระสอบป่านเลยไหม ซ้ำกระสอบป่าน
ซุมเฮาผู้สิบ่เข้าในเนื้อแต่เขาบ่จักตัว
ได้เขาคือเก่าได้ใส่เขาดอก งามไปเลยวะ พูดรถไม่เลยตะ
กลับมาอันนี้ก็จะเฮ็ดหนังเลย บัดมื้อนี้หยุดดำหน้าผัดหวาคึม
บ่มีแดดเนาะ
จักว่าเอาลงป่าวิแต่พลสีเท่งออกมาบ่จักตัว เนาะ
อืม
แต่ว่าคึมแบบเอาๆอ่ะ คึมแบบฮ้อนๆ
ผู้ตาในสูงๆนะงามอีหลีนะ
ใจเย็นๆจ้า ฉันระบอกถึงเด้ ฮัลโหลพี่น้องจ้าเนาะเดี๋ยวสิเปลี่ยนให้คนสูงๆมาเก็บก่อน <laughs> นางเก็บบ่เทิงแล้วอีกอย่างมันไก่สิเพศแล้วเฮาต้องเพื่อเมื่อหลังใส่ถุงเนาะ แขกคนกำลังมาเลยเพราะว่ามื้อนี้มื้อเอาลงคนเขาเจ้าก็สิหลายแหน่ในงานนะเนาะ มาฮอดนี้นางสิขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้องเนาะลาแล้วสบายดีเด้อ